ทำไหมเธอได้ไหม
ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมรับฟังความ ด่านพุน้ำร้อนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นำอะไรไปฝากมาให้ท่านแล้วนะครับเราจะนำรายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆการขยะแล้วก็ในส่วนของภูมิภาค
โดยจังหวัดกาญจนบุรีจะกลายเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกส์และประตูการค้ากับประเทศ เพื่อนบ้านด้านตะวันตกของไทยที่สามารถเชื่อมโยงการค้าด้าน ตะวันออกในกลุ่มประเทศกัมพูชากัมพูชามากกรมโยธาธิการและผังเมือง บริษัทกรุ๊ปจำกัดที่ สามสิบธันวาคมสองโดยนำความคิดและข้อเสนอแนะ
ยินดีนะฮะที่ได้มาเป็นประธานเปิดในวันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านมาแล้ว ท่านจะมาเปิดนะฮะจะมาพบปะพวกท่านเนี่ย บังเอิญว่าที่ประชุมยังไม่พร้อมดีแล้วท่านมีภารกิจอื่นต่อเนื่องต้องใช้เวลาการเดินทางเข้ามาที่นี่มันก็ใช้เวลาพอสมควร แล้วท่านก็ไปอำเภอพนมทวน ได้เลยรอเปิดให้กัน มีอะไรมีอะไรตามบริษัทที่เขา มาดูพื้นที่แล้วเขาก็เป็นคนออกแบบเนี่ยเพราะเขา เป็นที่ปรึกษา รับจ้างเป็นที่ปรึกษาในการออกแบบ เพื่อ พัฒนานะด่านน้ำพุร้อน แล้วก็เขตเศรษฐกิจพิเศษของ จังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เชิญประชุม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการของงบประมาณหมายว่าหน่วยงานที่จำเป็นต้องไปทำงาน ในอนาคตที่ชายแดนเนี่ยซึ่งมันก็ได้เสียกันหมดแล้วนะฮะ ว่าไปว่า เออ ทัศนคติคือ เบื้องต้นไม่สนใจไปถึงตรงนั้นมันไม่รู้จะแก้ยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นความเจริญมาแน่นอน นะฮะเพียงแต่ว่าจะเจริญมากเจริญน้อยเนี่ย มันต้องดูว่าพม่าเนี่ยความคืบหน้า ตามแผนงานที่จะเปิดท่าเรือน้ำลึก นะโครงการการ